โยโย่ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นติดเกมกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับมอดไอ้คิงคองของเราอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะเล่นคองนะครับผมมา vs กับ The Hulk นะครับผมแต่ว่าผมจะลองเล่นเป็นฝ่ายคองดูก่อนนะครับผมโอ้แค่คิดแล้วก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะเนี่ย แค่ <laughs> คิดแล้วโอ้คองกับ The Hulk พลังที่โอ้โหโคตรจะแข็งแกร่ง ใครจะชนะนะครับผมก่อนที่จะชมคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปชมกันเลย
A few moments later.
ไอ้เหี้ยเดอะฮักมันจะเอาคองลงปะวะ <laughs> โอ้แต่ว่ามุมมองผมโอ้โหตัวโคตรเล็กเดอะฮักโอ้โหเหี้ยแต่ว่ามันต่อยแรงอยู่นะโอ้โหอุ้ยโอ้โหเหี้ยต่อยคองล้ม กูกระทืบไปเลยเดอะฮักมึงมาดิมึงมาดิโอ้แต่มองไม่เห็นตัวเดอะฮักนี่เห็นแล้วตัวจิ๊ดจิ๊ด ตัวจิ๊ดจิ๊ดเล็กๆโอ้เหมือนกับมดนะ <laughs> เอ้ยมึงตัวเหมือนกับมดเลยไปสวัสดีเจ้ามด เจ้ามดอ๋อไปไหนวะเจ้ามดโอ้อยู่นู่นโอ้กูบอกไม่เห็นไอ้มดเอ้ยไปไหนแล้ว โอ้รถก็โคตรเยอะเอ้ยอุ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 ้ยมันผลักคองไปเฉย ไอ้เหี้ยมันผลักคองได้เฉยไปไหนแล้ววะ อุ้ยมันจะตัวเล็กเกินไปว่ะมองไม่ค่อยจะเห็นอุ้ยโอ้โหไปไหนแล้ววะโอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหแรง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 เหมือนกันแรงเหมือนกันมานี่ กูจับมึงได้แล้วทำอะไรดีดูโอ้ตัวโคตรเล็ก <laughs> เจ้ามดเจ้ามดเจ้ามด ไอ้เจ้ามดอ่ะเป็นแค่มดอย่ามาซ่ากับคอง เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยตบที เฮ้ยใจเย็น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  โอ้โห เดี๋ยวกูทำอะไรให้มึงเนี่ย อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยเดอะฮักไปอะไรอ่ะ เฮ้ยเดอะฮักไปชักกระตุกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกระโดดขึ้นสะพานโอ้โหกระโดดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวต้องเดินขึ้น ชักกระตุกใช่ไหมมานี่มานี่ มานี่ กูช่วยมึงเองเพื่อน อุ้ยระเบิดพลังถ้าเป็นระเบิดพลังเลยเหมือนกูกลัว มานี่มานี่รถไฟว่ะ มานี่มานี่ ฮัก vs รถไฟหน่อยสิครับพี่ฮัก vs รถไฟหน่อยโอ้โหรถไฟยกล้อแล้ว <laughs> กูเคยได้ยินแต่โอเลี้ยงยกล้อนะเฮ้ยอันนี้รถไฟยกล้อ <laughs> ไปไหนหรอวะ มันแคบว่ะไปที่อื่นดีกว่า โอ้ ตัวเล็กๆนะมึงเนี่ย อุ้ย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 โอ้ เหี้ยมันจับของกระทืบได้ด้วยดูดิโอ้โอ้ เหี้ยเตะกูล้มเลยวะเฮ้ยเอาเรื่องมานะ อึ๊บมานี่นี่จับได้แล้วมึงจะไปไหนเพื่อนมึงจะไปไหนกูถามมึงก่อน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงมานี่ดิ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  มึงมานี่ดิ vs กับ รถไปอีกที โอ้ยแรงจริง อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้มันโดนมดกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหดอกนี้เหมือนโดนต่อยตอดนะ ก็เบาๆไม่แรงมาก เหมือนมดกับต่อยกับผึ้งอะไรตอดแค่นั้นนะมันก็ไม่รู้สึกอะไรมากนะเฮ้ย ทำได้แค่นี้ปะเนี่ย ทำแรงๆดิกูขอแรงๆดิโอ้ยเบาเกิน โอ้ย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 เบาเบาเบาเหมือนโดนแม่ตีตูดโอ้โหโอ้โห <laughs> เหมือนโดนแม่ตีตูดโอ้ยโอ้โหโอ้โหเฮียเฮ้ยพลังเดอะฮักมันทำไมเยอะจังวะ โอ้โหมึงตบกูลงได้ยังไงเนี่ย มึงตัวกูก่อนนี่ตัวกูใหญ่กว่ามึงหลายเท่าเลยนะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไปโอ้ยโอ้ยเอ้ยกูแพ้ได้เฮ้ยเฮ้ยลุกลุก กูจะแพ้ไม่ได้ กระทืบแม่งเลยมึงนี่ดิมึงมาไอ้ดิ มึงมานี่ บึกเหยียบแม่งเลยเหยียบไปเละเป็นขี้ดิปะเนี่ย มานี่มานี่วิ่งตามวิ่งตาม นี่เสร็จกูแล้วมานี่ อุ้ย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  ยังไงครับพี่ฮักยังไงครับพี่ฮัก มันจะเกินไปแล้วนะมานี่มานี่ โอ้ยกระโดดสูงด้วยโอ้โห โอ้ยอาวุธกู โอ้ โห เหี้ยกดอีกแล้ว มึงจะกดอะไรขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันกดผมอ่ะ นี่ไงโอ้ยไม่โดน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถไฟ โอ้ยมันไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วยกรถมา มานี่กูจับยกคืนแล้วก็ ดี อัดก๊อปปี้ไปหนึ่งทีแล้วกันเอารถไฟไปกินนะเพื่อน กูมีของฝาก จากปัตตานีเอ้าโอ้โห เยี่ยมันหลบทันอุ้ยโอ้โห โอ้โหเลือดก็ลดอยู่นิดนึงนะ ก็ไม่เร็วอ่ะ ถือว่าทำได้ไม่เร็วอ่ะเพื่อน แต่ว่ามันยังไม่ดีพอ สวัสดีครับกูมีของฝากมาอีกแล้ว ดี <laughs> เอามาเอาของฝากอีกแล้วสนใจทุเรียนลูกละ10 บาทเป้า อุ้ย มันจะเกินไปแล้วนะ มึงให้เกียรติกูหน่อยเถอะมานี่นี่ลงน้ำไปเลยมึงพูดไม่ค่อยจะฟัง ลงน้ำไปว่ายน้ำเป็นเปล่าเอา กูโยนลงน้ำปุ๊บมันตายปั๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยจะหักกลัวน้ำปะเนี่ยเฮ้ยดิมึงไม่อาบน้ำจนมึงกลัวน้ำเลยปะเนี่ยเฮ้ยซากศพมันไปไหนเนี่ย เฮ้ยซากศพหายไหนดูดิ เฮ้ยซากศพไปไหนแล้ววะ โอ้ไอ้เหี้ยกูโยนลงน้ำ หาเจออยู่มั้งโอ้ขนาดเดอะฮักแม่งมันยังตัวโคตรเล็ก <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าผมขอเล่นเป็นไฟฮีโร่แล้วกัน แล้วผมให้ไอ้คองมันเล่นเป็น mod แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวตาหน้าผมว่าน่าจะเอาไอรอนแมน vs คองแต่ว่าผมจะเล่นเป็นไอรอนแมนดีกว่า แต่ว่าเขากำลังทำ mod กอซิล่ามานะผมแต่ว่าต้องใช้เวลารอนิดนึง ผมก็ดูตัวอย่างแล้วก็น่าเล่นเหมือนกันนะผม แต่ตอนนี้ที่ผม mod ที่ผมอยากเล่นนะผมก็คือ mod นารูโตะนั่นเองนะครับผมโอ้โหเขารอเขาปล่อยออกมาอยู่เดี๋ยวทุกคนได้ดูแน่ mod นารูโตะ คิดแล้วโอ้โหน่าจะสนุกครับผมงั้นก็ก่อนที่ชมคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เฮ้ยไม่ใช่ฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะปิดคลิปไม่ใช่จะเปิดคลิปงั้นก็ต้องขอสวัสดีครับผมเฮ้ยอะไรของกูเนี่ย <laughs> งั้นก็เอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆ